สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคม ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม เป็นผลการทำนายในช่วงเดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ่งที่ผู้จัดได้อธิษฐานแล้วก็เอ่อเลือกไพ่ให้คุณเนี่ยในหัวข้อที่ว่ามีสิ่งไหนที่คุณจะต้องปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมความคิดการกระทำของคุณ หรือว่าใครบางคนที่เขาปฏิบัติกับคุณนะ คุณก็จะได้รับมืออันนี้เอาไว้ได้ทัน แล้วอีกอย่างหนึ่งเอ่อเรื่องบางเรื่องนี่ที่ใครบางคนเนี่ยไม่ยอมรับผิด ไม่ได้คิดถึงเรื่องการแก้ไขปรับปรุงนะ ไม่มีการพูดถึง แล้วอันเนี้ยปัญหาเนี่ยมันจะจบลงแค่ตรงนี้ไหมนะ หรือว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเตรียมตัวกับความ เอ่อ สูญเสียกับผลลัพธ์ที่คุณจะได้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยคุณก็จะได้รู้คำตอบ พลังงานของไพ่ เอ่อ The Emperor แล้วก็ไพ่หกเหรียญที่คุณเห็นจากหน้าไพ่เนี่ยนะ ก็เป็นตัวแทนของคู่ครอง หรืออาจจะเป็นตัวแทนของเจ้านาย หรืออาจจะเป็นตัวแทนของ เอ่อผู้ใหญ่ในบ้านนะ ที่ตอนนี้เนี่ยบางครั้งคุณอาจจะปฏิบัติต่อกันอย่างไม่เป็นธรรม หรือว่าคุณอาจจะ เอ่อทำอะไรบางอย่างที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี ที่ให้เอ่อบุตรของคุณน่ะได้เห็นนะ ที่บางครั้งเขาอาจจะเสียใจก็ได้จากการทำตัวของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้านาย คุณมีบารมี คุณมีอำนาจนะ แต่คุณปฏิบัติกับลูกจ้างลูกน้อง หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องติดต่อคบหากับเขาในเรื่องผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณทำกับใครไม่ดีเนี่ย ลูกของคุณน่ะ เขาก็รู้สึกอาย รู้สึกขายหน้า โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แม้แต่คนใกล้ตัวของคุณเองเนี่ย คน เอ่อ ที่เป็นคู่ครองเป็นภรรยาของคุณ เป็นแฟนคุณจะมีสถานะหรือไม่มีสถานะก็ตาม คุณปฏิบัติกับเขาอย่างไม่เป็นธรรม ในเหตุการณ์นี้เนี่ย เขาบุตรของคุณนะ หรือภรรยาของคุณ เขาก็ได้เห็นแล้วล่ะว่า เอ่อ คุณไม่คิดที่จะเปลี่ยนนะ คุณเป็นยังไงคุณก็เป็นอย่างนั้นนะ เขาอาจจะเสียใจ เขาอาจจะไม่พูดถึง แล้ว เอ่อ เป็นพลังงานที่ดูเหมือนว่า ถึงแม้ว่า คุณกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะคบกันในสถานะไหนก็ตามนะ เอ่อพลังงานของไพ่หกไม้เท้าแล้วก็ไพ่เก้าถ้วยเนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ได้ที่จะต้องทนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ทนอยู่ใต้อำนาจของใครบางคนที่ควบคุม กับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ปปฏิบัติกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างไม่เป็นธรรมนะเหมือนกับว่าคนคนนี้จนตอกทั้งทั้งที่ คุณอยู่ตรงนี้คุณก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคุณทั้งคู่ก็มีผลประโยชน์ร่วมกัน แต่ในเหตุการณ์นี้กลับมีคนที่ หลงอำนาจของตัวเองแล้วก็ใช้ความได้เปรียบของตนเองเนี่ยปฏิบัติกับคู่ครองปฏิบัติกับ ลูกน้องลูกจ้างหรือคนใกล้ตัวอย่างไม่เป็นธรรม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เบื้องบนน่ะต้องการเตือนคุณแล้วก็ต้องการสื่อสารให้กับคุณได้รู้ถึง เอ่อเจตนาความคิดของตัวคุณเอง และเจตนาความคิดของคนที่อยู่รอบข้างคุณเนี่ยตอนนี้เขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงกับคุณ ถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติกับใครอย่างไม่เป็นธรรม คุณเป็นตัวแทนของไพ่ The Magician นะบวกกับไพ่ The Emperor แล้วก็ไพ่อัศวินถือดาบ ขอโทษเอ่ออัศวินถือไม้เท้านะอันนี้เนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่ ไพ่สามใบเนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ถึงสถานะ ภาพตัวตนของคนคนนี้ได้เป็นอย่างดี หนึ่งคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเข้ากับใครไม่ได้เพื่อนฝูงไม่มีนะเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้เหวี่ยงเอาแต่ใจ แล้วก็ไม่ชอบที่จะให้ใครมารู้ทันเขานะแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาทำอะไรเนี่ยจะต้องได้เปรียบกับคนอื่นอยู่เสมอฉะนั้นเขาไม่ชอบหรอกคนที่รู้ทัน หรือว่าคนที่แบบว่า เก่งเท่าเทียมกับเขา นะนี่ก็คือสถานการณ์ของ เอ่อ หน้าไพ่ที่บ่งบอกถึงตัวแทนของใครบางคนที่ เอ่อเป็นคนลักษณะนี้ นะพลังงานของไพ่เอ่อ The Magician แล้วก็ไพ่ The Emperor คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีเงินมีอำนาจมีความพร้อมสมบูรณ์แบบทุกอย่างอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ให้นะแต่เขาก็เลือกที่จะปฏิบัติกับคนรอบข้างอย่างไม่เป็นธรรมทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะ แต่ทีนี้ ธรรมชาติของคนที่เป็น ไพ่ The Magician เนี่ย คนคนนี้มีความรู้มีความสามารถมีสติปัญญาแต่เขากลับเลือกใช้มันในทางที่ไม่ถูกไม่ควร เพื่อเอาเปรียบใครบางคน ไม่ว่า คนคนนั้นจะเป็นลูกจ้างเป็น บริวารหรือเป็นคนที่เขาทำธุรกิจธุรกรรมอะไรร่วมด้วยในช่วงเวลานี้ มันก็จะเป็นสถานการณ์ในลักษณะนี้เลยที่ มีการปฏิบัติต่อกันอย่าง ไม่เป็นธรรมแล้วทีนี้คนที่ จำเป็น ที่จะต้องอยู่ตรงนี้ กับคนคนนี้นะสมมุติว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกเขากระทำ พลังงานของไพ่ห้าดาบ เอ่อขอโทษไพ่ห้าไม้เท้า แล้วก็เด็กถือดาบ บอกให้เราได้รู้ว่า คนคนนี้เนี่ย ก็ยังเลือกที่จะ สร้างภาพ ทำเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคนะเขารับได้กับไอ้นิสัย ของคนคนนี้เขายอมได้กับการที่เขาจะต้องเสียเปรียบ เพราะอะไรเพราะเขามีสิ่งที่เขาคาดหวังนะอาจจะเป็นในเรื่องเอ่อผลประโยชน์ผลตอบแทนอะไรบางอย่างจากการที่เขาได้อยู่ตรงนี้ นั่นก็คือพลังงานของไพ่อัศวินถือเหรียญนะ คุณจะอยู่ตรงนี้กับเขามีสถานะหรือไม่มีสถานะนะแต่ว่า เอ่อเขาก็เลี้ยงดูคุณนะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกจากหน้าไพ่นะแต่ทีนี้เอ่อ มันก็ต้องมีการที่ว่าคุณจะต้องยอมเสียเปรียบหรือว่ายอมรับไอ้นิสัยพฤติกรรมของเขาอันเนี้ยก็อย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะคุณก็ทำอยู่แล้วล่ะในช่วงเวลานี้คุณดูเหมือนว่าคุณจะต้องไปตามน้ำกับคนคนนี้ไปตามน้ำกับเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในที่ทำงาน คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ ไม่ว่าจะเป็นจากเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรแล้วแต่นะการที่คุณเข้ามา ได้เอ่ออยู่ตรงจุดนี้การที่คุณได้เข้ามาใกล้ชิดคบหาร่วมงานกับคนคนนี้คุณจึงได้เห็นธาตุแท้ของเขามันคายออกมาหมดเลยนะมันไม่มีอะไรที่จะปกปิดและไอ้ธรรมชาติไอ้สิ่งที่เขาพยายาม เอ่อสร้างภาพซ่อนเร้นเอาไว้เนี่ยนะ มันตอนนี้เนี่ยเป็นพลังงานของไพ่เอ่อ The Judgment นะคนคนนี้เนี่ย <laughs> เปิดเผยตัวตนธาตุแท้ออกมาหมดเลย ไอ้สิ่งที่เขาแบบ พยายามสร้างภาพนั่นก็คือพลังงานของไพ่เก้าถ้วยด้วย ทีนี้เอ่อ ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยคุณยังต้องทนอยู่ในเหตุการณ์นี้ คุณก็อาจจะต้องสร้างภาพไปตามน้ำกับคนคนนี้ด้วยนะแล้วก็บอกให้คุณได้รู้ว่า เอ่อถ้าคุณปฏิบัติกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างไม่เป็นธรรมจากที่เขาเป็นคนที่เอ่อมีความรักความจริงใจแล้วก็นับถือศรัทธาในตัวคุณตอนนี้เนี่ยคุณก็จะไม่ได้สิ่งนั้นนะเขาก็จะทำเพื่อความอยู่รอดเหมือนกันเพราะว่า เอ่อคุณปฏิบัติต่อกัน เหมือนคนจนตอกในเหตุการณ์นี้เขาก็ต้องอยู่เหมือนคนจนตอกเพราะเขารู้ว่า ความรักความจริงใจของเขาใช้ไม่ได้กับคุณหรือว่าใช้ไม่ได้กับใครบางคนในเหตุการณ์นี้ในสถานนี้ในสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็น ในสถานที่ทำงานนะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของ การลงทุนร่วมหุ้นทำอะไรกับใคร นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณได้รู้แล้วนะรวมรวมไปถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วย เพราะว่าคุณอยู่ตรงนี้มานานคุณรู้แหละว่าคุณเปลี่ยนคนคนนี้ไม่ได้เขามีอำนาจเขามี หน้าที่การงานมีหลักฐานที่ดีที่มั่นคง คุณจึงเลือกที่จะอยู่ตรงจุดนี้นะ แล้วพลังงานของไพ่ The Temperance แล้วก็ไพ่เก้าถ้วย ก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า ตัวคุณเองเนี่ยที่เป็นฝ่าย ถูกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกดดันหรือว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือคุณจะต้องยอมเสียเปรียบอะไรต่างๆเพื่ออะไรเพื่อให้คุณเนี่ยได้รับผลประโยชน์อะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณอยู่ในสังคมตรงนี้เพื่อให้คุณเนี่ยได้ มีหน้ามีตาหรือว่าได้รับผลประโยชน์ ซึ่งเอาจริงๆแล้วถึงแม้ว่า ในใจคุณอาจจะแอบเป็นทุกข์แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณอาจจะชินแล้วก็ได้กับ สังคมของคนใน ยุคสมัยนี้นะ คุณรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณออกจากตรงจุดนี้ คนคนอื่นเอ่อ คนอื่นนะนะก็ไม่ใช่ว่าจะดีกว่าที่ คุณเจอนะ อยู่ณตอนเนี้ยหรือไม่งั้นเนี่ยในงานที่แห่งใหม่ คุณก็เชื่อว่าคุณก็จะไม่ได้รับความเป็นธรรมใน ลักษณะเดียวกัน ในเหตุการณ์นี้ดูเหมือนว่า คุณน่ะมาไกลเกินกว่าที่คุณจะยอมเสีย ตำแหน่งเสียสถานภาพของคุณนะตำแหน่งก็อาจจะเป็นในเรื่องการงาน สถานภาพก็อาจจะเป็นในเรื่องของคู่ครองความสัมพันธ์เพราะว่า คุณน่ะมีผลประโยชน์ร่วมกันคุณอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณ เลือกที่จะทนอยู่กับ เอ่อ คนคนนี้นะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ สิ่งที่เบื้องบนต้องการสื่อสารกับคุณ คุณก็ตรวจสอบ พฤติกรรม ความคิดของตัวคุณเอง หรือไม่งั้นก็การกระทำของคนรอบข้างก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำเขา คุณเป็นฝ่ายถูกเขาทำ คุณก็จะได้รู้แล้วแหละว่าคนคนนี้เนี่ย เอ่อ ธาตุแท้ตัวตนของเขาเป็นยังไง แล้วคุณจะได้รู้ว่าไอ้ความรักความดีความอดทนของคุณเนี่ยจะใช้ได้ไหมกับคนคนนี้ หรือว่าในที่แห่งนี้นะ คุณก็ได้รู้คำตอบแล้วว่า เอิ่ม คนคนนี้เนี่ยยากที่จะเปลี่ยน และไอ้ระบบงานอันนี้เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้มานาน มันจึงมี เอ่อ คนเข้าคนออกอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ มันจะต้องแบบ อยู่กันไปแบบเนี้ย สร้างภาพทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดนะ ก็ในเมื่อ เอ่อ สถานการณ์บังคับ คุณก็อาจจะต้อง เอ่อ กลายเป็นคนแบบนี้นะ ไพ่ เอ่อ เด็กถือดาบเนี่ยก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า เอ่อ ในเหตุการณ์นี้เนี่ย คุณจะต้องมองคนให้เป็น มองคนให้ออกว่าใครจริงใจ ใครไม่จริงใจ รวมไปถึงถ้าเกิดว่าคนคนนี้เนี่ย เอ่อ อาจจะเข้ามาชักชวนให้คุณไปลงทุนร่วมหุ้นหรือทำธุรกิจอะไรกับเขานะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณ ได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ คุณจะได้ตัดสินใจได้ว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะให้โอกาสคนคนนี้ เอ่อ ได้ร่วมงานกับคุณ คุณจะเจอ การกระทำในรูปแบบไหนนะ ถ้าเกิดว่าเลี่ยงได้ก็ขอให้คุณเลี่ยง หรือไม่เช่นนั้นในเรื่องเอกสารสัญญาอะไรต่างๆ เรื่องพยานบุคคลพยานหลักฐาน คุณจะต้องแน่นนะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะลองสักตั้งหนึ่งที่จะต้อง เอ่อ เอ่อ มีผลประโยชน์ทำธุรกิจทำธุรกรรมอะไรกับคนคนนี้นะ มันก็เหมือนเป็นโอกาสของคุณด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งพลังงานของไพ่หกไม้เท้าแล้วก็ไพ่ เก้าถ้วยเนี่ยบ่งบอกให้เราได้รู้ว่า คุณน่ะ พยายามที่จะอยู่ตรงนี้เพราะมันมีผลประโยชน์ แล้วทีนี้เอ่อคุณจะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับคุณ แล้วคุณจะต้องรู้ว่า เอ่อความจริงใจของคุณน่ะใช้ไม่ได้ในเหตุการณ์นี้ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณต้อง เอ่อ เอาตัวรอดแล้วก็อยู่ให้เป็นนะนะ เพราะเอาจริงๆแล้ว อย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องมีการลงเงิน ลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับคนคนนี้ ระวังในเรื่องการผิดคำพูดนะ เพราะว่าพลังงานของไพ่ เอิ่ม The Magician แล้วก็ไพ่ The M The Emperor แล้วก็ไพ่ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยนะ คนคนนี้เป็นประเภทปากอย่างใจอย่าง แล้วถ้าเกิดว่าเวลาคุณจะไปทักท้วงเขาหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาก็ทำเหวี่ยงทำวีนใส่คุณนะ คุณจะถูกตวาดถูกแบบพานหาเรื่องอะนะ แล้วเขาจะไม่รับฟังคุณ ฉะนั้น หลักฐานคุณต้องแน่น พยานคุณก็ต้องมี แล้วคุณจะต้อง หาเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเองเลยกับการที่จะอยู่ร่วมกับคนคนนี้ หรือว่าอยู่ร่วมในที่ทำงานแห่งนี้ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณรู้แล้วนะ ว่าคนคนนี้เป็นยังไง คุณก็อยู่ให้เป็นแล้วกัน อยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง แล้วก็พยายามที่จะยืนให้ได้ด้วยตัวเองนะ อันนั้นก็คือสิ่งที่เบื้องบน ท่านต้องการแนะนำกับคุณเลย ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงจะอยู่หรือไปเนี่ย ท่าน เอ่อ ได้สื่อสารให้คุณได้รู้แล้วก็ได้เห็นสถานะของตัวคุณเองแล้วนะ กับการที่คุณอยู่ตรงจุดนี้ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่า คุณอาจจะคิดว่าการทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ย ทำไมมันอาจจะออกมาใน ด้านลบอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะ ไม่อยากได้ยินกับคำทำนายในลักษณะนี้ แต่คุณก็ต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่าการที่คุณเข้ามาดู คำทำนายของไพ่ทาโร่เนี่ย คุณต้องการที่จะรู้ความจริง คุณต้องการที่จะตื่นรู้ คุณจะต้องเอ่อคุณต้องการที่จะรู้ถึงเจตนาธาตุแท้ของอีกฝ่ายหนึ่ง ทีนี้คุณก็ต้อง รู้เจตนาธาตุแท้ของตัวคุณเองด้วยกับสิ่งที่คุณเนี่ย แพลนที่จะทำกับใครบางคน แล้วก็ เจตนาความคิดของคนที่อยู่กับ คุณตรงเนี้ยเขาคิดยังไงกับคุณนะ คุณก็จะได้ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ว่าคนที่อยู่รอบข้างคุณเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้เพราะผลประโยชน์นะเขาไม่เหลือแล้วความรักความศรัทธาที่มีต่อคุณ และถ้าเกิดว่าคนพวกนี้เขามีโอกาส มีทางเลือกมีทางไป เขาก็เลือกที่จะออกจากตรงจุดนี้ และโดยเฉพาะพลังงานของไพ่ The Judgment เนี่ย เป็นสถานการณ์ที่อีกไม่นานเนี่ยคนคนนี้ก็จะได้หลุดพ้นแหละนะเพราะเขาตาสว่างแล้วเขาเริ่มที่จะหาทางออกเริ่มที่จะหาทางไปหรือว่า พยายามที่จะยืนให้ได้ด้วยตัวของเขาเองแล้วเขารู้ว่า การที่เขาอยู่ตรงนี้นะ การที่เขาจริงใจหรือว่าทุ่มเทจิตใจอะไรให้ใครเนี่ยเขาจะไม่ได้รับกลับมาในรูปแบบเดียวกันนะ ก็ขอให้คุณมองการทำนายผลการทำนายอันนี้เนี่ยไปในด้านบวกแล้วกันเพื่อที่ว่าคุณจะได้รักษาคนที่ดีๆคนที่ มีค่าสำหรับคุณเอาไว้อะนะเพราะบางครั้งน่ะอะไรที่มันใกล้ตัวเกินไปคุณมองไม่เห็นนะในเหตุการณ์นี้มันก็เป็นลักษณะนี้เลยนะก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ ขอขอบพระคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้มาจนจบและถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีประโยชน์กับตัวคุณหรือใครบางคน กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ